วันนี้เราจะมากินน้ำพริกโชว์คางกุ้งพอกินปั๊บอีกุ้งนี่คางเลยนะ
ผักกรอบ เนี่ยเป็นไง
มันต้องกินกับน้ำ
ไม่เอา ไอ้
เป็นอะไร ตกใจตกใจตกใจ
ใจหมดเลยเนี่ย
สวัสดีครับ
มาเหรอ
เหรอครับ
หมดแล้ว
ขึ้นยังขึ้นยัง
ขึ้นแต่ยังไม่มีใครเข้ามาดู
แปดหนึ่งพันคูณพันเหรอครับ อะไรสดเหรอเฮ้ย
เฮียแล้ว
เฮ้ย
อ้าวแล้วไม่รับก่อนล่ะ
ไม่ใช่จะแทงหวยเรื่องการพนันยังไงผมก็ไม่สนับสนุนให้คนไทยหมกมุ่นอยู่การพนันแต่ว่าจะแทงก็โทรบอกผมได้แต่ว่าจะแทงก็โทรบอกผมได้ ผมรู้ที่ซื้อ
อ๋ออ๋ออ๋อวันนี้เราจะมากินน้ำพริกโชว์
เราได้
ให้ดู
ค่ารีวิวเท่าไหร่เราบอกดิ
ยังไม่ได้ที่อะไรน้ำพริกกูก็ซื้อ
สองสองเมาสองเมา
สองเมาสองเมาน้ำพริก
นม
พี่อ้วนคาราบาวนะครับแซ่บบายอ้วนคาราบาวมีทั้งหมดห้ารสรสแรกนี่ก่อนเลยนี่กินกับอะไรก็อร่อยคางกุ้ง
บอก นี่ผมกินอยู่นี่เลย
พอกินปั๊บอีกุ้งนี่คางเลยนะ
ไอ้เหี้ยผมแล้วผมมีประเด็นกับเมียอีกด้วยนะ ไอ้เหี้ยจ้องจะกระทืบผมอยู่เป็นอาทิตย์เลยกุ้งแล้วเอ่ยมานี่มีตัวตนด้วยนะ
อันนี้คางกุ้งนะครับกินปั๊บใครชื่อกุ้งนี่คางเลย
นี่อันนี้น้ำ พอแล้วอร่อยเวอร์นะฮะ
เอาโคก
ไอ้
อ่ะรสแรกผ่านไปรสที่สองนี่น้ำพริกปลากระจกสีฟ้านี่ปลากระจกสีฟ้าเนี่ยฮะอันนี้แซลมอนเดี๋ยวจะกินให้ดูทีละอันอันนี้สีแดงนะครับน้ำพริกเอามาอะไรอะไรอะไร
จบ
ปูอัด
อันนี้ปูอัดสีชมพูไม่มีผงชูรสไม่มีวัตถุกันเสียนะ
เมียรสดีครับ
ไม่มี
ไม่รถรถดีมันก็มีผมอยู่รถหรอวะ
อ่ะอันนี้อันสุดท้ายอะไรน้ำพริก
เห็ดเห็ด
เห็ดต้มยำสีเขียวนะครับน้ำพริกเห็ดต้มยำ
หรือเราเรียกสั้นๆว่าน้ำพริกเผ็ด
สี
สี
ทีละเลย
วิธีการเปิดก็ต้องอย่างนี้ก่อน
อ่า
เราต้องนี่นะ
ใช่
แล้วเราก็เขย่ามันสักนิดนึง
ใช่แล้วก็หาไอ้ที่มันไม่ใช่
เอามึงลองเขย่าดิมึงลองเขย่าดิ
เออ
มึงลองเขย่าดิเออ
เย็นหัวหมดแล้วที่หาย
นี่นะครับที่เปิดเราต้องไปซื้อไอ้ที่เปิดรุ่นโบราณเปิด
ไม่ใช่
ใช่
ตรงนี้
ไม่ใช่กลับด้านกลับด้าน
ครับ
นี่มีที่เปิดอย่างสมัยใหม่แบบปลากระป๋องนะครับ
มันเป็นฝาซีลอย่างดีเลยนะป้องกันเรื่องความชื้นที่จะเข้าไปทำลายไอตัวอาหารให้มันไม่อร่อย
อ่า มันไม่สดกรอบอ่า
พูดง่ายๆมันก็คือรักษาอุณหภูมิอาหารไว้สังเกตง่ายๆฮะถ้าเราสังเกตความสดของของน้ำพริกพี่อ้วนนะถ้าอยากรู้ว่าของแท้เป็นไงนะฮะ
อ่า
เราสังเกตจากคราบเชื้อราที่อยู่ข้างในเราสังเกตจากคราบเชื้อราที่อยู่ข้างใน
ไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่ฟังกูก่อนดิว่ามันจะไม่มี
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าเขาซีลมาอย่างดีเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ฟังไอ้พูดจบ
เออ
เฮ้ยแม่พี่พี่ว่าด่าว่ะ
เราต้อง
พี่ว่าด่าแล้วเนี่ย
เหรอ
ไอ้ห่ามึงรีวิวให้กูดีๆหน่อยเอ้าไอ้หาย
เหรอ บรรจุเต็มนะฮะไม่มีไม่มีแบบตัดทอนปริมาณนะฮะ
อ่า อันนี้กี่กรัมตัวนี้ใหญ่
ตัวนี้ร้อยกรัมพี่พี่ลองเปิดฝาข้างในดูมันจะดังก๊อก
ใหญ่ร้อยกรัม นี่เราเปิดดังดังโป๊ะเลยนะ
ยัง
โอ้ยัง
ยัง
นี่อันนี้ของจริงของจริง
ตลกกับเราอ่ะ
นี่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  พริกนี่ดู โอ้ยเหี้ยยังไม่
โอ้โหเหม็นด้วยดิโอ้โห เหม็นด้วยดิ
มึงเรียกใครเนี่ย
อะไรเนี่ย
นี่วิถีของคนอินเดียเขาบอกว่าถ้ากินแล้วเลอเนี่ยแสดงว่าอร่อย โอ้อ่านี่เขาไปเที่ยวอินเดียมาเขา
ไม่อร่อย กูจะอ้วก กินน้ำเป๊ปซี่ไปเมื่อกี้
นี่ใครพิมพ์ว่าน่าอร่อยจังเดี๋ยวพี่จ้ำจะกินทางจมูกให้ดูจะกินทางจมูกให้ดู
เอาวะ
อ่าน่าอร่อยเฮ้ยมีแล้วพี่เก๋พิมพ์ว่าน่าอร่อยมึงแดกทางจมูกเลย
เอามึงลองเลย
อ่าอ่า
พี่จ้ำบอกช่วงนี้แสบจมูก
เหี้ย
เอาไหมไม่อร่อย
ไอ้สัตว์เงยเหี้ยอะไรใส่ปากกูไอ้เหี้ย
น้ำพริกน้ำพริก
จมูกให้ไง
ของกูจะขายแล้วนะ
เดี๋ยวจามยื่นให้ดูดิมันมันคุกข้าม
อืม
คลุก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 เลยคลุกข้าวเลย
มัน
อืม
เอามาคลุกเอามาคลุก
อืมเนี่ยเบื่อ
โอ้ยเหี้ย
นี่แล้วมึงก็แดก
มามาพี่บิ๊ก
ไอ้จริงๆนะพี่อันนี้ผมพูดถึงตอนเด็กๆนะตอนเด็กๆอ่ะปู่ย่าตายายเราเวลาป้อนข้าวอ่ะตอนเด็กๆแม่ผมนะเอาไปฝากเลี้ยงที่บ้านแม่แม่รับราชการเป็นครูแม่ก็ต้องไปสอนตอนเช้าเขาก็เลยจ้างคนเลี้ยงมาเลี้ยงผม
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เป็นคนแก่
อ่ะ
พี่รู้ไหมว่าผมโตมากับการกินข้าวอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์นะพี่กับทุกคน
อ่ะ
เนี่ยเป็นไง
มันต้องกินกับน้ำซุป
เรื่องอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย
น้ำน้ำ
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอ้า ทำไมเด็กๆไง
ไม่แห้ง
น้ำพริกเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั่งระแวงกันเองแล้วเนี่ย
บอกอันนี้ก่อน
อ่ะ
คนที่ออเดอร์มาตอนนี้นะฮะจะได้ลายเซ็นของพี่อ้วนนะครับทุกกระปุกพี่อ้วนเซ็นด้วยมือนะครับบางทีถ้าพี่อ้วนไม่ได้เซ็นน่ะแกก็จะฝากมาให้ผมเซ็นให้
แต่เหมือนแต่เหมือน
ใช่เหมือน
เหมือน
นี่พี่อ้วนเซ็นเองกับมือทุกกระปุกนะครับคุ้มนะฮะยังไงก็คุ้มเฮ้ยวันนี้เรามีน้องๆมาดูเราอยู่
เหรอ
อ๋อโอ้โหพรีเซนเตอร์น้ำพริก
นะ อืมไหน
อันนี้อะไรนี่อะไร
เรียนเตอร์นี่
มาเร็ว
นะ
โอ้โห
โอ้
รสชาติติดปากมากเลยครับ
เป็นไง เปลี่ยนปากคืออร่อย
เต็มเต็มปากเลยครับ เฮียเป็นรายการโคตรกระสุนเลย
ลองทหารหน่อยดินี่รสพิเศษนะรสพิเศษต้องกินเอ่อ
มันเด็ก
เทกับโต๊ะเลยเราพิเศษอะ
อันนี้อันนี้
ต้องเลียพี่ต้องเลีย ต้องเลีย
ผมมันก็แกล้งน้องเกินไป
เออ เออรสพิเศษต้องกินทางจมูกได้
โอ้โห ไง
อ่ะ
ถ้ามึงกินทางจมูกไม่ได้เดี๋ยวพี่กินให้ดู
อืม
เป็นไง
อร่อยไหม
อูมามิอูมามิ
อืม เอาเอามีมีคอมเมนต์อะไรอีกมาดูหน่อยดิขอฟังเสียงเคี้ยวแบบแซ่บๆอร่อยเบียร์โชว์ดิ
แซลมอนนี่พี่อ้วนกรอบใช่ไหมกินแบบอร่อยอร่อยเลยนะเต็มเต็มเลยครับ
ปลาปลา
อืมเคี้ยวเคี้ยวครับครับ โอ้หนึ่งป๊อกเลยกรอบมากกรอบ
โอ้ดังป๊อกเลย ไอ้ดักฟันหัก
ตอนหน้าหายไปไหน
อันนี้อะไรวะฝากระจกซีนอย่างดี นี่หนังเป๊าะเลยเมื่อกี้เบียร์ก็ซีนอย่างดีนะ
ฟันหน้าหนังป๊อกเลย
นะพวกเราก็สนุกสนานกันใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ปิดทิ้งไปเพราะก็ไม่ได้ดักหัวใคร
อืม
นะครับ
เขาจะปิดกันอะไรตรงนี้แหละ
ด่าได้แต่อย่าแรง วันนี้เราก็เนี่ยครับอารมณ์แบบพี่น้องพี่น้องมานั่ง กินมั่งคุยเล่นมั่งแต่เจตนาหลักๆก็คือ <coughs> อยากจะแนะนำน้ำพริกของพี่อ้วนน้ำพริกรสชาติคนไทยของคนเพื่อชีวิตเข้มข้นอร่อยกินกับข้าวก็ได้
กรอบหนึ่ง กรอบมาก
กินกับแก้มกับเหล้าก็ได้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่อ้วนเนี่ยตอนนี้ก็เป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ก็ต้องมีธุรกิจส่วนตัวเพื่อความมั่นคงของครอบครัวนะครับก็ช่วยกันกับพี่อ๋อยสองคนสามีภรรยาวิเคราะห์วินิจฉัยแล้วจนกว่าจะมาเป็นกระปุกเนี้ยมันยากลำบากมากนะครับพี่น้องใครไม่แดกที่ตบล่วงเลยอ้าวเอาครับ
อืม
วันนั้นพี่อ้วนมาปรึกษาผม
อืม
เรื่อง
ถ้ามันขายดีเนี่ยขอมีเมียอีกคนนึงได้ไหมมาช่วยมาช่วยทำธุรกิจ
อีกสามเลย
อีกสามพี่อ๋อยให้แน่นอนคุณแม่
อ่า อ่า
กูเนี่ยให้พี่อ๋อยจะให้เปล่ากูไม่รู้กูให้
ให้ อ้าวพี่ให้แน่นอน
นี่เจตนากูอยากมีมานานแล้ว
อ๋อ แต่ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
อกหักแต่ไม่กล้าบอกเมีย
ถูกต้อง แม่นะพูดแล้วขึ้นเลยไม่ได้อยากเตะหน้าเมียให้ที คนอย่างกูถ้ากลัวเมียกูตายตั้งแต่อนุบาลสองนะ
ผมมีเมียตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
เออ
อืม
แอบดูข้างบ้านอาบน้ำตอนเด็กๆอันนี้ผมอันนี้พูดเป็นทางการนะ
ทำไม
ถ้าเมียตายนี่พี่จริงๆผมบวชเลยนะบวชสามเดือนเลย
รักเมียเออ เพราะว่ารักเมียมากสุด
ไม่บนบนไว้
เมื่อคืนนี้กินมาหนักมากเลยเหล้าเพราะนั้นเดี๋ยวตอนเช้านี่ด้วยนี้นะแต่อันนี้คือ
วูดดี้
วูดดี้ซีล็อก
ซีล็อกวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ไว้
นะฮะสำหรับนักดื่มที่ชอบดื่มดึกๆนะครับแนะนำบรรจุอยู่ในขวดสีเขียวที่ป้องกันอุณหภูมิและแสงแดดที่จะเข้ามาทำลายตัววิตามินซี
อืม
by คาราบาวโดยพี่วูดดี้
อืม
เกิดมาคุยคุย
เฮ้ยเฮ้ย
คุยคุยคุย
คุยก็มาคุย
คุยคุย
เกิดมาคุย
คุยคุยคุย
นะฮะ ทำไมต้องขวดสีเขียวผมจะบอกให้รู้ต้องบอกก่อนว่าขวดสีเขียวเป็นขวดที่แพงที่สุดในการทำธุรกิจนะพี่และก็เป็นคุณสมบัติของมันคือปกป้องแสงแดดที่จะเข้าไปทำลายไม่ว่าจะเรื่องของรสชาติสีกลิ่น
อืม ถึงว่าบ้องกัญชาถึงใช้ไม้ไผ่สีเขียว
เสียวแวบ ไอ้เป็นอะไร
ตกใจตกใจ
ตกใจหมดเลยเนี่ย มึงมามึงมากระดกกูทำไมเนี่ยดีนะฟันไม่หัก
นี่เราจะรีวิวกันดีๆได้ไหมเนี่ยโอ้เจ้าของผลิตภัณฑ์
ไม่ครับก็คืออ่านวันนี้ก็จะมีของพี่อ้วนน้ำพริก
อ่า
แล้วก็ก็เติ้ลเขาก็เลยเอาวูดดี้กับคาราบาวแดงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้ว
อ่า
มันทั่วประเทศอยู่แล้วป
โอ้ยี
นี้หรือปีหน้าเราจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแซงทุกแบรนด์
อืม อ่า เพราะเรารถเราเร็วกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ รถเราแซงครับรถเราขับแบบประมาทอย่าลืมนะครับควายเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนไทย
อืม
นะครับมีเขา
อืม
อดทน
อืม
สู้แดดสู้ฝน
อืมเขานั่งนี่ก็หลายตัวแล้วเนี่ย
ใช่ ควายก็มีบ้างเฮียก็มีบ้างแต่แบรนด์เฮียคงไม่มีใครไปทำนะครับอ่าไม่เนี่ย
วันนี้ก็อิ่มไปหนึ่งมื้อเนาะ
อ่ะ อิ่มไปหนึ่งมื้อนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับเครื่องดื่มนะครับสั่งได้นะครับคาราบาวแดงนะครับซีล็อกอ่าอันนี้นะครับก็ไงก็ฝากนะครับสามารถสั่งได้นะครับเพจคือน้ำพริกพี่อ้วนคาราบาวนะครับสามารถสั่งได้เข้าไปที่เพจนะครับวันนี้อร่อยมากนะครับแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อร่อยด้วยแล้วก็ไม่ต้อง